อยู่ ทุกคนที่มาเจอกันต่างก็มีเวลาอยู่ด้วยกันแค่ช่วงเวลาเดียวนะ จะสั้นหรือจะยาว กี่วันกี่เดือนกี่ปีไม่มีใครมารู้แน่ บางคนพบละจา บางคนมาเพื่อเป็นกัลยาณมิตร บางคนมาเพื่อทวงบุญคุณ หรือบางคนอาจมาเพื่อจองเวรจองกรรม หรือบางคนมาเพื่อจองเวรกันและกัน อย่าลืมนะ ชีวิตของเราเกิดมาอยู่บนความไม่แน่นอนคุณอยู่ ใหญ่ได้ก็เล็กได้ รวยได้ก็จนได้ แข็งแรงได้ก็เจ็บป่วยได้ มีความสุขมากที่สุดก็มีความทุกข์มากที่สุดได้เช่นกัน ดังนั้นอย่าหลงตนอย่าลืมตัวนะ โกรธไปก็เป็นกรรม เจ็บไปก็เป็นเวร ทุกข์ไปคือเจ็บ หลงได้คือจบ สงบได้คือดี ยิ่งวางได้ก็ยิ่งดียิ่งสบายคุณโยม อย่าหอบสังขารไปวางไกลเขา ทั้งๆที่สังขารเราก็ทุกข์จะแย่ และก็อย่าหอบหัวใจไปให้ใครดูแล เพราะมันไม่แน่เท่ากับเรารักษาเอง ปัญหาไม่ได้ทำให้เราทุกข์ แต่การแบกปัญหาต่างหากคุณโยมที่ทำให้เราทุกข์นะ ตอนมีชีวิตอยู่รักษากันให้ดีๆไว้คุณอยู่ ก่อนที่มันจะสายเกินไป เพราะตอนที่จากกันแล้วเนี่ย จะบอกรักบอกคิดถึงก็ไม่ได้ยิน จะซื้อของอร่อยที่ชอบใส่บาตรให้ก็ไม่ได้กิน จะเอากระดูกใส่รถพาเที่ยวก็ไปก็ไม่รับรู้ รักกันใส่ใจกันเมื่อยังมีลมหายใจ ก่อนวันสุดท้ายจะมาถึงนะ เพราะคนเราตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้คุณอยู่ มีที่ดินเป็นร้อยไร่พันไร่บ้านใหญ่อย่างกับวัง ตายไปก็เอาไปไม่ได้แม้แต่เงินต้องใส่ไว้ในปากคุณอยู่ หรือแม้แต่กระดูกก็ยังพาไปไม่ได้เลย สิ่งที่พาไปได้ก็คือความดีความชั่ว ที่พวกเราได้กระทำไว้ตอนที่มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้เท่านั้นเอง ปลงเสียเถอะโย อย่าสะสมมันมากนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันล้วนเป็นอนัตตา เป็นของไม่เที่ยงแท้ สุดท้ายมนุษย์ไม่ว่าจะยากดีมีจน ก็ตายเหมือนกันคุณอยู่ อภัยให้แก่กันในวันนี้ ดีกว่าอโหสิกรรมกันในตอนตายอยู่ เพราะเมื่อถึงคราวหมดมวยใครก็ช่วยไม่ได้ ต่อให้เหาะขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ ก็จำต้องพรากจากวิมาน เพราะยมบาลท่านไม่รับสินบน ถึงคราตายแน่ยาแก้ไม่มี ตายแน่เรานี่มันไม่พ้น จะเป็นราชาหรือมหาโจร ต้องทิ้งกายสักคนอยู่บนเชิงตะกอน ตอนอยู่อยากได้เงิน ตอนตายอยากได้บุญ ตอนอยู่ทำตามใจกิเลส ตอนตายเลยกลายเป็นเปรตเที่ยวขอส่วนบุญ กอบโกยกันแทบจะสิ้นลม สะสมกันไว้ตั้งมากมาย แย่งแย่งกันแทบจะฆ่ากันตาย สุดท้ายเหลือไว้เพียงแค่เถ้ากระดูกบนเชิงตะกอน ไม่มีอะไรแน่นอนในชีวิตของคุณโยมนะ ใหญ่ได้ก็เล็กได้ รวยได้ก็จนได้ แข็งแรงได้ก็ป่วยได้ เกิดได้ก็ตายได้ บนโลกนี้ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า อย่าหลงตนอย่าลืมตัว อย่าเสียเวลากับสิ่งที่จากไป จงใส่ใจกับสิ่งที่เหลืออยู่ ชีวิตที่ผ่านมาคือครู ชีวิตที่เหลืออยู่คือโอกาสในการสร้างคุณงามความดีนะ เจริญพร